สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเปิดงานวิจัยสมุนไพรเพื่อสุขภาพกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะส้มอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรวิเชียรลีลาวัชรามาศค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับส้ม
ช่วงนี้ก็เลยอยากจะมีคำถามมาถามอาจารย์สักนิดนึงอะค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้ค่ะเราจะมีสมุนไพรอะไรในที่มาช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพในช่วงนี้กันได้บ้างคะ
ครับวันนี้เราจะยกตัวอย่างของคนเกาหลีนะครับว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาทำไมเขาดูสุขภาพดีผิวพรรณอะไรดีใช่ไหมครับเพราะว่าอากาศที่เกาหลีเขาค่อนข้างจะเย็น
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าหนาวด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ
ฤดูร้อนเขามีน้อยมากนะครับอาจจะช่วงสองเดือนนะครับหน้าร้อนเพราะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นฤดูหนาวหน้าหนาวมากกว่าเพราะนั้นพวกเขาก็เลยต้องหาอะไรสมุนไพรเพื่อที่จะมาช่วยเสริมให้สุขภาพเขาดีขึ้นให้ได้รับความอบอุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
กับร่างกายนะครับให้มากๆอันนี้ก็เลยทำให้คนเกาหลีเนี่ยค่อนข้างจะสนใจในเรื่องของสมุนไพร
อืม
ที่จะมาช่วยในเรื่องของการให้ความอบอุ่น นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่เกาหลีนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างที่เกาหลีอะค่ะเอ่อที่เขาเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพเลยเป็นสมุนไพรชนิดไหนคะอาจารย์
ส่วนใหญ่จะเป็นโสมเกาหลีแดง
อืม
โสมแดงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโสมแดงก็คือโสมที่ปกตินี่แหละเพียงแต่ว่าเอาไปอบแห้งแล้วก็มาตากแดดให้มันแห้งเพราะก็สีก็จะเข้มออกแดงๆนะครับก็เรียกว่าเป็นโสมแดง
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับอันนั้นก็จะเป็นโสมที่ชาวเกาหลีนิยม
ค่ะ อื
แล้วก็เขาจะนิยมให้
ม
เด็กทานให้เด็กๆเลยนะครับตั้งแต่
ค่ะ
มัธยมมมต้นนะครับไปจนถึงเข้ามหาลัยอะไรพวกนี้แล้วก็จนทั้งทำงานครับเขาก็จะใช้โสมเกาหลีนะครับโดยโดยเฉพาะที่บอกเกาโสมเกาหลีแดงนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะอย่างบ้านเราเองเนี่ยก็มีทั้งหนุ่มออฟฟิศคนวัยทำงานที่ทำงานหนักเหมือนกันกับคนเกาหลีอะค่ะสามารถที่จะใช้โสมในการบำรุงสุขภาพได้ไหมคะ
ครับ ครับอันนี้ก็ได้ครับเพราะว่าเอ่อ คนไทยเราปัจจุบันเนี่ยทั้งหนุ่มทั้งสาวก็ทำงานหนัก
อืม
นะครับมีเวลาดูแลตัวเองน้อยลงนะครับขาดการออกกำลังกายเรื่องอาหารทานไม่ครบนะครับ
ค่ะ อืม
นอนโดยเฉพาะการนอนไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยเราอาจจะใช้โสมเนี่ยมาบำรุงโดยการอาจจะเป็นในรูปของ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ยาเป็นน้ำที่อย่างที่คนเกาหลีเขาชอบดื่มกันนะครับอาจจะในรูปของน้ำเพราะว่าในนั้นมีสารซึ่งจะช่วยทำให้กระปรี้กระเปร่า
ค่ะ อืม
แล้วก็ บำรุงลมปราณอะไรได้ด้วย
ค่ะแล้วจริงๆแล้วโสมอะค่ะมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ครับ ครับเพราะว่าในโสมมันจะมีสาร จินเซโนไซด์
ค่ะ
ชนิด อาร์ จี หนึ่ง นะครับซึ่งอยู่มีอยู่ในตัวโสมเองเนี่ยทำให้เราเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วมันจะช่วยให้กระปรี้กระเปร่านะครับแล้วก็มีเรื่องของลมปราณนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งพวกเราไปทำงานเนี่ยจะขาดความกระปรี้กระเปร่ามากเพราะฉะนั้นต้องไปเอาไปบำรุงนะครับโดยได้จากโสมชนิดนะอันนี้ผลการรับประทานอาจจะอย่างที่บอกว่าในรูปของน้ำหรือว่าในเป็นชงชาอะไรก็น่าจะได้ผลเร็วนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ปัจจุบันอาจจะมีในรูปของ softgel อะไรพวกนี้ก็มีนะของโสมอันนี้ก็ใช้ได้
ค่ะ ค่ะ เคยได้ยินมาว่าโสมเนี่ยช่วยในเรื่องของการเพิ่มพละกำลังทำให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าในงานมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับเขาพบว่าประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ป่วยด้วยโรคเหนื่อยล้าเรื้อรังเนี่ยนะครับสามารถใช้โสมเนี่ยช่วยบรรเทาอาการนี้ได้
อืม อืม
นะครับก็มีการเลือกรับประทานโสมโดยในรูปของที่ว่าเป็น softgel หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะช่วยทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าสดชื่นขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
ส่วนคนไทยเราเองก็เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการทำงานอะไรคล้ายๆกับคนเกาหลีนะเพราะนั้นถ้าบำรุงด้วยโสมก็คิดว่าน่าจะช่วยเรื่องของความความกระปรี้กระเปร่าเนี่ยหรือว่าเรื่องของลมปราณเนี่ยได้ดี
ค่ะ ค่ะ อืม
เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ แล้วทราบมาว่าโสมเนี่ยถ้าเราจะเลือกทานอะต้องเลือกจากโสมที่มีอายุ หก ปี อันเนี้ยสงสัยมากเลยค่ะอาจารย์ว่าทำไมต้องเป็นโสม หก ปีคะ
ครับถ้าถามว่าสาเหตุที่ว่าโสมต้องหกปีเนี่ยก็เพราะว่าอายุหกปีเนี่ยสรรพคุณตัวยาของโสมเนี่ยจะถึงจุดสูงสุดเลยนะครับถ้าเก็บก่อนก็อาจจะได้ตัวยาที่ยังไม่สูงสุดนะครับยังน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นหกปีนี่เหมาะสมที่สุดแล้วถ้าบอกว่าเอ๊ะถ้าเกินหกปีล่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เกินหกปีก็ไม่ดีเพราะว่ามัน
อืม
ปริมาณสรรพคุณตัวยาจะเพิ่มขึ้นก็มันไม่มีนัยสำคัญอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็เลยมาสรุปว่าโสมหกปีเนี่ยดีที่สุดแล้ว
อืม โอ้
นะครับ
สุดยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็ได้รับข้อมูลเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพจากโสมนะคะ ทั้งจากของคนเกาหลีเองนะคะ เพื่อมาปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้กับคนไทยอย่างบ้านเรานะคะ ก็สามารถที่จะเลือกทานโสมในการบำรุงสุขภาพได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ขอบคุณยินดีครับ
แล้วพบกับรายการเปิดงานวิจัยสมุนไพรเพื่อสุขภาพกันได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ